สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนค่ะ แม่นิดกินแซ่บ Channel มาแล้วจ้า พี่น้องมื้อนี้มาแม่นิดมาพร้อมสวนผักจ้า มาพร้อมสวนผักพี่น้องพุ่น เบยหน้ากากหมูย่างค่ะ หน้ากากหมูย่าง กินกับน้ำจิ้มรสเด็ดนะจ๊ะ กินกับน้ำจิ้มจ้ะนี่ กินกับน้ำจิ้มแล้วก็ขนมจีน ผักสลัดจ้ะ หอม ซี่จีน แตงกวา ถั่ว อันนี้ก็คือผัดผักจ้ะ ผัดผัก วันนี้อาหารเพื่อสุขภาพนะจ๊ะ โบ้ยสุขภาพสันหมู ผัดผักเพื่อสุขภาพจ้ะพี่น้อง ผัดแบบบ่มีน้ำมันค่ะ ผัดไม่มีน้ำมันค่ะ เอาน้ำผัดค่ะ แม่นิดคิดอยากคักนี่ คิดอยากคักนี่ หน้ากากหมูย่างนี่ จังสี่เลย ตอนใหญ่ๆจังสี่เลยพี่น้องมึงเนี่ย ตอนใหญ่ๆอย่างนี้เลยจ้า ชิ้นใหญ่ๆโตๆแบบนี้เลยค่ะ ใส่งาขาวพร้อมพี่น้อง เขาเจ้าย่างใส่งาขาวไหม ตาแซ่บตาแซ่บกะจังวะ กะจังวะกะจังวะ แม่นิดก็คิดอยาก พี่น้อง มันก็บ่แม่นแบบหนังเด้ มันจะมีเนื้อนำแม่จ้ะ มันไม่ใช่มันนะคะ มันเป็นเนื้อ เป็นหนังที่มันเป็นหนังกรุบกรอบพี่น้อง หนังกรุบกรอบ บ่หลายใหญ่ห้างพี่น้องจ้ะ กล่องกระบือบาบเพื่อเขาจ้ะ คนก็เห็นเคิงทอน กินกันเลยจ้ะพี่น้อง คำแรกนะจ๊ะ เบิ้งพี่น้องผักสลัดงามแห้ง สลัดอย่างงามจ้ะ <coughs> ม้วนใส่คำใหญ่ๆเลยนะจ๊ะเนาะ โอ้มื้อนี้เห็นน้องมาดกินนั่น น้องมาดกินนั่นขนมเผ็ดไหมคะ ขนมคือจังเล่คือจังหยังนี่ล่ะ มาดบอกว่ามาดไปซื้อ ไปซื้ออยู่บิ๊กซี ซื้ออยู่โลตัส หรือบิ๊กซีเนี่ยล่ะก็จำบ่ได้ แต่เบิ่งน้องกินจนมาหมดแม่จ้ะ คิดอยากว่าซั่น ไผอยากหยังกับไผกินหยังก็เป็นตาแซ่บเบิดอะแม่นิดนั่น นี่จ้าเอาหมูใส่เอาขนมจีนที่ชอบใส่ แล้วก็น้ำจิ้มลงไปจ้า คำโตๆแบบนี้เลยจ้า นี่ อู้หลุดหลุด กินคำใหญ่ๆกันเลยจ้าแซ่บคัก อร่อยมาก อร่อยมากมาย ขนมจีนใส่ หมูคำโตๆใส่เลยจ้ะ ราดน้ำจิ้มลงไปเลยค่ะ คำโตๆแบบนี้เลยจ้ะ น้ำจิ้มเยิ้มๆ ป้าพี่น้อง แซ่บค่ะคำแรก คำที่สองจ้ะ กินเลย แซ่บ อืม แต่น่าแซ่บๆไปน้อง เด้งๆเลย หมูย่าง อือหือ นี่จ้ะพี่น้อง ของหมัก ขนมจีนกินกับหยังกระแสบจากของหมัก นี่ค่ะ เนื้อเด้งๆแบบนี้เลย ย่างแห้งๆ พี่น้อง หาน้ำจิ้มลงไป หาน้ำจิ้มลงไปค่ะ แซ่บ เมี่ยงหน้ากากหมูนะจ๊ะ เมี่ยงหน้ากากหมูจ้ะ ขนมจีนยั่วๆ เส้นเหนียวๆเบิ่งเนี่ย ขนมจีนพี่น้อง แซ่บหลาย นี่ ตอนใหญ่แท้ แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์หน้ากากหมู นี่จ้ะ กินเลยพี่น้อง อืม ผัดผักรวมจ้ะ อืม เต้าหู้ เต้าหู้ปลา อร่อย เห็ดหอม ตันจอรอแล้วพี่น้องอิ่มแล้วบัดนี้ หน้ากากหมูสิบ่แม่นหน้ากากหนึ่งพุ่นติ กินอยู่นี่ กินคงเลียว อืออืออืออ้ามเลยค่ะ อิ่มล่ะ ตรงดังมันด้วยนี่ค่ะพี่น้อง ตรงดังมันตรงนี้ ดังหมู จะมีหนังเด้งๆ อร่อย ดังหมูจ้ะ แซ่บจ้า มื้อนี้อิ่มแล้วจ้าพี่น้อง พาพี่น้องมากินย่างหน้ากากหมู ใส่ขนมจีน ใส่ผักเยอะๆเนาะค่ะเนาะ แซ่บพี่น้อง น้ำจิ้มแซ่บๆ รสเด็ดๆ เด็ดๆ เปรี้ยวหวานนะคะ แล้วก็มีผัดผักจ้า กินแซ่บๆนำกันจ้า มื้อนี้แม่นิดกะอิ่มแล้วค่ะ ขอบพระคุณคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่นิดกินแซ่บ Channel จ้า ขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์เนาะจ้าเนาะ จ้าแม่นิดก็จะตอบทุกๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาเนาะค่ะ ขอบพระคุณหลายๆค่ะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาพ้อกันกับแม่นิดกินแซ่บ Channel อีกนะจ้าเนาะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า เลิฟๆค่ะ